พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านโสภณสุวรรณรัตน์ท่านนายอำเภอวังสะพุง ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ บรรดาญาติธรรมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านไป ที่ผ่านมาแล้วนะครับหากมีสิ่งใดที่ ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งที่ดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มุ่งหวังสิ่งใดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตลอดไปครับ
สาธุ ขอให้ท่านนายก อายุวรรณะสุขภละเนาะสาธุสาธุสำเร็จหน้าที่การงาน ขอเชิญท่านนายอำเภอ อวยพรให้กับ อวยพรนิดนึง ขอพรจากนายอำเภอสุดท้ายก็คือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านรองผู้ว่า ขอพร อาโยมพนุ ไปรับพรนะเนี่ย ให้ท่านนายอำเภอ สาธุ
ครับกราบนมัสการกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านโสภณสุวรรณรัตน์ และภริยาท่าน นายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงท่านรองนายก และก็ กราบสวัสดี ญาติธรรม ทุกผู้ทุกคนครับ ก็ปี สองพันห้าร้อย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ เดินทางมา อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ สิบเอ็ด นาที นะครับ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งดีๆที่ ท่านทั้งหลายนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติ ปีที่แล้วผมก็มาบริเวณหน้าที่แห่งนี้นะครับ ปีนี้ก็ได้มาอีกนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับพวกเรา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ มีทั้งดีไม่ดีนะครับ ปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็ทุกคนก็ปรารถนาแต่สิ่งดีๆ นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพของเรานะครับ ถึงแม้ว่า จะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ถ้าสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นะครับในสิ่งที่ชอบนะครับ ขออนุญาต ยืมคำผู้ว่ามาอวยพรนะครับเด้อเนาะ เว้าเลยอะไรอยู่เนาะ ฟังฟังรู้เรื่องอยู่ว่าเนาะ ครับก็ให้สุขสุขคนนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ย่างแกงแค้นไปก็ให้ได้เงินล้านสุขสุขคนนะครับเด้อ
สาธุสาธุอ่ะ โอ้กระเช้าผัก เออ ขอเชิญท่าน รองผู้ว่านะท่านโสพล มูลรัตน์เนาะผู้ว่า <coughs> วันนี้เป็นรองอยู่นะเดี๋ยวต่อไปก็ได้เป็นผู้ว่าละ ไวๆ <laughs>
กราบนมัสการพระครูอุดมวรานุวัฒน์ พระคุณเจ้าทุกรูป ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านและก็ญาติธรรมที่เคารพครับ ผมมายืนตรงนี้เนี่ยสามตำแหน่งแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ตำแหน่งนายอำเภอปลัดจังหวัดและรองผู้ว่า คงมีตำแหน่งที่สี่มั้ง <laughs> ปีใหม่แล้ว ก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะผมอยากจะยิ้มอย่างเดียวก็พอละ ใช่ไหมรู้สึกอิ่มอิ่มไหมครับ ผมเห็นท่านนั่งปฏิบัติธรรมแล้วผมอิ่มอิ่มอิ่มบุญกับท่านด้วยนะครับ คิดว่ามันเป็นปฐมฤกษ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ดี ที่ทำให้ท่านได้รับบุญได้รับกุศลจิตใจผ่องใส เมื่อจิตใจท่านดีแล้วสิ่งที่ทำมามันก็ดีหมดนะครับ ใช่ไหมฮะ ในร่างกายท่าน บางท่านเนี่ยเป็นเป็นโรคนะฮะอยู่ในตัวเองพอพอมาปฏิบัติธรรมแล้วมันหายได้ท่านเห็นไหม โดยใช้จิตใจรักษา นะแม่ชีรูปหนึ่งใช่ไหม ที่เรารู้กันดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำวันนี้ผมคิดว่าเป็นวันเริ่มต้นของศักราชใหม่ที่ดี ที่จะทำให้ท่าน มีชีวิตที่มีความสุข นะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็วางลงบ้าง นะอันไหนที่หนักก็วางหลวงปู่ชอบบอกว่าวาง ใช้คำว่าวางคำเดียว ใช่ไหมครับจะทำให้จิตใจเราจะได้เบาลง จะไปแบกไว้มันหนัก มันวางลง ผมคิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยประเทศไทยเราน่าจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะ นะ ก็อย่างน้อยที่สุดที่เราจะ ได้รับในสิ่งที่ดีๆสำหรับประเทศชาติของเราในเร็วๆนี้ก็คงจะมีพิธีพระบรมราชาภิเษก ก็จะมีรัชกาลที่สิบ ที่สมบูรณ์แบบ ในเร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ประเทศไทยเรามีครบ รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบเอ็ดก็ต้องเฝ้าดูต่อไป ว่าจะเป็นใครต่อ นะครับ ก็คงจะไม่สิ้นรัชกาล แผ่นดินของเรานะครับอยากให้ประเทศไทยเราคงอยู่ตลอดไป ช่วยกันภาวนานะครับ อย่าให้ ลูกหลานข้างหลังเราลำบากนะครับ ผมคิดว่าที่อยู่ที่นี่บางท่านก็ น่าจะเกินหกสิบ ไปบ้างแล้วนะผมก็ใกล้แล้ว ก็คืออุดมก็ ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมห้าสิบสอง เพราะผม อายุมากกว่าท่านพระครูหนึ่งปี <laughs> ผมแก่กว่านั่นน่ะ ที่จริงอยากคุยกับท่านนานๆนะครับ แต่ว่า ด้วยเวลานะครับเห็นไหมเวลามันไปเร็วไปแป๊บเดียวได้ปีนึงแล้ว ท่านดีใจไหมครับอายุเพิ่มอีกหนึ่งปี <laughs> ท่านพระครูนับถูกไหมเนี่ยมันต้องขึ้นห้าสิบสองแล้วนะ ผมก็ต้องเป็นห้าสิบสามแล้วเนี่ยนะ <laughs> ลืมยังนับอันเดิมอยู่นะเนี่ย ท่านต้องเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับ พรุ่งนี้เรามีภารกิจที่จะต้องทำบุญตักบาตรตอนเช้าเช่นเดียวกันนะทุกอำเภอทุกทุกจังหวัด นะครับในในในวัดก็มีตักบาตรเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือบูชา ความดีที่ท่านปฏิบัติมา บารมีแห่งพระอริยสงฆ์ของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็บารมีขององค์พระธาตุศรีสองรัก เจ้าพ่อศรีสงครามที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะครับได้มีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีที่สมควรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับให้ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ที่จะนำพาประเทศชาติของเราเดินไปข้างหน้าได้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขและโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตลอดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านธรรมะคุ้มครอง และเจริญในธรรมตลอดไปขอบคุณครับ
สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ขอให้มีตำแหน่งที่สี่ ไวๆเนาะ ให้ผู้ว่าเลื่อนไปเป็นปลัด แล้วก็ท่านโสพลเลื่อนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแทน <laughs> อ่าปึ๊บเนี่ยผักปลอดสารพิษ อาคุณโยมอย่าเพิ่งลุกนะโยมนี่รับพรกันนะ ใครจะกลับบ้านก็แม่ เอาขอเชิญพระไอ้ ผู้ว่าถวายชัยธรรมตรงนี้ก่อน ท่านรองผู้ว่าแล้วก็ท่านท่านนายอำเภอท่านนายก คุณแม่เลยนะ
เรียนเชิญท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะคะถวายเครื่อง จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ นายอนุพงษ์คำภูแก้วนายอำเภอวังสะพุง นายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุง นายทัศนัยมงมงคลวัฒน์รองนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุง นางบุษดี สุวรรณรัตน์ นางจริยาพรพัฒนาชัยกุล คุณทองสุขบัวลภา คุณแม่ วรณี ลอยแก้วจากอุดรค่ะถวายเครื่อง จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ค่ะ
เชิญพรไปนั่งที่เดิม ดูน้ำตรวจตรงนั้นเอง <coughs> เออ <coughs> ในอำเภอทวีเนาะ ด่านซ้ายแล้วก็เมืองเลยทราบข่าวว่าเป็นผู้ว่าเป็นรองผู้ว่ามหาสารคามมาเนาะ คอนเซปต์ งานศพปลอดเหล้า <coughs> เอาขอให้ <coughs> ท่าน รองโสพลท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเนาะแล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่มาสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้ อาตมาก็ไม่มีอะไร จะอวยพรเราก็ขอให้ คุณงามความดีบุญกุศลที่ญาติโยมได้ สวดมนต์ภาวนารักษาศีล บุญกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนกลับให้กับท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย สมข้อเสด็จจงจงหายไปมีแต่ความสดชื่นเบิกบานและแจ่มใส ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังไปตังตุมหังคิปะเมวะสเมจโตสัพเพเวตุสังกปา จันโทปนราโสยถามิโชติราโสยถา เทโย วิวาจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภระโททีโล วันนาโทปฏิภาณโทสุขัสสทาธาเมธาเวสุขังโส อธิคาจติอายุงทัสสวะพลังวันนาสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาตยาทุปปัจจติ เตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ